เรียบร้อยครับผมเข้าเรียบร้อยแล้ว อ่าดูครับ สี่สิบสาม doge เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เลเจอร์นะครับก็โอเคนะครับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตการถอนสำหรับ Doge Max Meeting อีกรอบนะครับผมนะ Meeting อีกรอบนะครับก็เว็บนี้นะครับผมเคยทำการอัปเดตการถอนไปแล้วนะครับครั้งแรกนะครับก็สามารถดูคลิปวิดีโออะไรได้เลยนะครับผมนะข้างใต้คลิปนี้เลยแล้วก็วิธีสมัครคลิปแรกของผมนะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับรีบๆมาขุดกันนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้แล้วก็สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะก็นั่นนะครับตรงระบบอ้างอิงนะครับนะในส่วนของตรงนี้ผมก็เคยได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับณตอนนี้นะครับยอดเงินของผมนะครับก็มีอยู่ยี่สิบสี่ doge นะครับก็ สมัครครั้งแรกเราจะจะได้รับแรงขุดที่ สองร้อย DH S ฟรีต่อวินาทีครับตอนนี้ตรงนี้ก็ขุดได้หก หกเหรียญแล้วนะหก Dogecoin นะครับผมนะก็เคยถอนไปแล้วนะครับ สิบสี่จุดสี่เก้า doge นะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับในส่วนของของตรงนี้ก็เชิญลงไปในกลุ่มนะก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตการถอนนะครับให้ดูเลยนะครับผมนะก็ผมก็จะบอกก่อนนะครับว่า ไม่แนะนำให้ซื้อแรงขุดหรืออะไรนะครับผมเป็นสายฟรีนะครับท่านท่านผู้ชมก็ดูนะครับผมไม่ได้เติมเลยนะผมมีแค่แบบว่าเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็แบบ อ่ายังไงอ่ะก็คือเชิญลงไปในกลุ่มนะครับแล้วก็แบบปล่อยให้ขุดยาวทุกวันแบบนี้ครับก็ผมก็ไม่แบบ ไม่เคยแบบฝากนะผมก็บอกนะครับว่าอย่าฝากนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆด้วยนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนครั้งที่สองครับสำหรับเว็บ Doge Mating นะครับผมนะเออนั่นแหละ Mining หรืออะไรนั่นแหละเออโอเคนะครับก็กดถอนเลยนะมีอยู่มีมีอยู่ยี่สิบสี่ doge ก็โอเคเลยถอนเงิน ไปครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบที่สองว่ายอดจะเข้าหรือยัง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบที่สองว่าลุ้นอ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบที่สองครับว่า Dogecoin จะเข้าในกระเป๋าเราหรือเปล่านะครับผมใช้เป็นกระเป๋า faucetpay นะครับก็นี่นะครับผมนะ Dogecoin นี่เห็นไหม นี่อันนี้เลยนะครับกดติ๊กไปนะครับนี่ แล้วก็ กดเช็คถูกไป โอเค นี่เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็ทำการนะครับ ผมจะถอนทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับ ก็โอเคนะ ผมจะขอถอนเลยนะ เดี๋ยวผมขอพาท่านผู้ชมไปดูในกระเป๋า faucetpay ของผมก่อนนะครับ ว่ายอด Doge มันมีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไป โอเคนะครับท่านผู้ชมในกระเป๋า faucetpay ผมมีอยู่ สิบเก้า Doge นะ เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมาแบบเป็น ยี่สิบ กว่า Doge หรือเกือบ สามสิบ เกือบ สี่สิบ Doge อ่ะ ก็ลองดูนะครับผมนะ ประมาณ สี่สิบ Doge นะครับนะ ผมว่าไว้นะ สี่สิบเอ็ด Doge หรือ สี่สิบสอง Doge ก็แหละ ก็โอเคเลย โอเคนะครับ ผมจะขอถอนแล้วนะ ผมจะถอน ยี่สิบสี่ Dogecoin นะครับ ก็กดขอไปเลย ชิวๆนะครับผมนะ อันนี้นะครับ ก็คือ การถอนเงินนะครับ เราไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมนะ ก็นี่แหละที่ที่ผมจะถอนทั้งหมด ก็กดยืนยันไปเลยนะครับ ชิวๆครับผมนะ มาพิสูจน์ด้วยการดูอีกรอบนะครับ ก็ยืนยันแล้วนะครับ ถอนครั้งที่สองนะครับผมนะ พอเว็บยังไม่บินนะครับผมนะ เว็บยังไม่บิน ก็สายฟรีก็สามารถมาขุดได้อยู่นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อ้าวนะครับ ดำเนินการถอนเงินแล้วนะครับ รหัสจุดๆๆอะไรไปเนี่ย ก็โอเคนะครับ ถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ Dogecoin ก็ออก ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ชิวๆเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมหรือข่าวสารอะไรนะครับผมนะสำหรับเว็บขุดหรือเว็บเคลมเหรียญนะครับ หรืออะไรต่างๆ ก็โอเคเลยนะครับผมนะ ก็นี่แหละนะครับนะ ก็ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สมัครครั้งแรกนะครับ สายฟรีที่ยังไม่ยังไม่รู้นะครับ รับไปเลยนะครับ สองร้อย ดี เอช ทับ เอส ฟรีต่อวินาทีนะครับผมนะ ก็นี่เลยนะครับผมนะ ก็ยอดถอนทั้งหมดของผมนะครับ ที่รวมไปรอบแรกกับรอบสองรอบเนี่ยรวมเป็น สามสิบแปด Dogecoin ก็ชิวๆเลยครับผมนะ ก็มาขุดกันไว้นะครับ แล้วก็ถอนไว้เก็บสะสมเหรียญไว้เผื่อในอนาคตนะครับ เหรียญพวกนี้ราคามันจะขึ้นนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ผมหวังว่าราคามันจะขึ้นนะครับผมนะ แบบเป็นแบบเหรียญละพันสองพันเนี่ยโอ้โหรวยเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะให้ดูตอนที่อ่า Dogecoin เข้าในกระเป๋า faucetpay นะครับนะท่านผู้ชมครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ เหรียญ Dogecoin จำนวน ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม กำลังรอการยืนยันนะครับ แสดงว่าแบบนี้เข้าจริงนะครับผมนะ วันที่สิบเจ็ดนะครับผมนะ เข้าจริงแน่นอนนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ถอน Litecoin ไปแล้ว แล้วอัปเดตให้ดูแล้วนะครับสำหรับเว็บเคลมเหรียญ Litecoin รับเหรียญ Litecoin นะ ก็รับโคตรเยอะเลยนะครับ ในส่วนของเหรียญ Litecoin นะ ก็นี่นะครับเหรียญ Dogecoin อ้าวเห็นไหม ถอนได้จริงนะครับ ถอนรอบที่สองก็ยังถอนได้จริงนะครับสำหรับเว็บ Dogecoin นะครับ สมัครครั้งแรกรับ สองร้อย ดี เอช ทับ เอส ฟรีเลยนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ณตอนนี้ผมกำลังรอการยืนยันอยู่นะครับนะ แต่รับรองว่าเข้าแน่นอนนะครับผมนะ เพราะว่ามันขึ้นแบบนี้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ในอีเมลของผมนะครับ ก็แจ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็รอดูเลยนะครับผมนะ ก็ถ้าเข้าแล้วยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอา ไปลงในชุมชนของผมนะครับนะถอนได้จริงแน่นอนครับผมนะรอบที่สองก็โอเคแล้วนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับก็กำลังรออ่ารอการยืนยันนะครับผมนะก็นั่นแหละครับยืนยันเหลืออีกหนึ่ง นะครับเพราะว่าห้าทับหกนะครับเหลืออีกหนึ่งนะครับถึงจะหกทับหกก็โอเคเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับรหัสธุรกรรมก็อยู่ตรงนี้ก็โอเคนะครับก็เว็บตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับก็บอกไปเลยนะครับว่าถอนได้จริงนะครับผมนะสมัครครั้งแรกครับไปเลยนะครับสองร้อย ดี เอช ทับ S นะครับผมนะฟรี บอกไปเลยสายฟรี ถอนได้จริงนะครับรอบนี้ก็ถ้าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วผมมันน่าจะแบบย้ายมาให้ผมตรงนี้มั้ง ก็น่าจะใช่นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็บอกก่อนนะครับว่าอย่าลงทุนถ้าใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับเผลอๆเว็บอาจจะบินก็ได้นะครับนะไม่รู้ว่าจะบินวันไหนนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่สายฟรีอย่างผมถอนได้จริงนะครับผมบอกแล้วนะครับสายฟรีอย่างผมถอนได้จริงก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับนะถอนได้จริงนะครับยี่สิบสี่ Dogecoin ชิวๆครับผมนะเรียบร้อยครับผมเข้าเรียบร้อยแล้ว อ่าดูครับ สี่สิบสาม Doge เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โคตรเยอะสี่สิบสาม Doge เลยนะเห็นไหมถอนได้จริงครับผมบอกแล้วถอนได้จริงชิวๆครับผมนะถอนถอนถอนได้จริงนะครับบอกผมบอกไปแล้วสี่สิบสาม Doge เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วอ่าโคตรชิวอ่ะเห็นไหมถอนรอบที่สองถอนได้เรียบร้อยนะครับผมก็โอเคนะครับผมนะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวก็จะนอนแล้วนะครับนะก็นั่นแหละลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยแล้วเจอกันนะครับผมนะสายฟรีขุดยาวเว็บยังไม่บินนะครับนะก็นั่นแหละรอต่อไปนะครับผมนะก็ขุดกันยาวๆก็โอเคครับหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะก็บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน let's go บ๊ายบายครับ